สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้หญิงสู้แดดกับคุณผู้ช่วยนะคะ จะพามาชมการทำตั้งประตูตั้งวงกบประตูนะคะ
หมอก่อนเนี่ยเลย
เมาเปล่า
เอ๊ะคะจะต้องมีดิ่งนะคะ ดิ่งตั้งระดับนะ
วัด ข้างบนกับวัดข้างล่าง ต้องได้เท่ากัน โอเค ได้อยู่ การตั้งประตูต้องดิ่งทุกครั้ง ก่อนนี่ต้องประตูต้องไม่ชิดนะมันต้องมีระยะตรงนี้ด้วย
อ่าระยะก่อ เพื่ออัดปูนนะคะ แล้วก็ใส่เราใส่ ใส่ใส่ตะปูเห็นไหมคะ แล้วก็มีเหล็กหนวดอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อยึดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปูนนะคะ ใส่ปูนใส่ปูนเข้าไปอ่า นี่วัดนะคะ วัดด้านบนกับด้านล่างนะคะ ขาที่ถ่างเนี่ยจะต้องเท่ากัน อันนี้กำลังเกาะฉาบด้านล่างไอ้กรอบก่อด้านล่างนะคะ นี่นะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็มีเหล็กเหมือนเมื่อกี้นะคะ ใส่เหล็กนะ เพื่อให้ยึดติดกับตัว ฐานที่ก่อนะคะอ่าผนังที่ก่อจะต้องมีเหล็กใส่ทุกครั้งนะคะ ยึดติดเพื่อความแน่นหนาในการก่อนะ